ทำไม มาอ้อนลุงหมีอีกละ หืม เรานี่ขี้อ้อนมากเลย
Oh, do you baby?
ขี้อ้อนมากเลยเราอะ หมั่นไส้จังเลย อยู่ใกล้ใครก็อ้อนคนนั้น หืม อ้อนจะเอาอะไรอีกวันเนี้ย อ้อนลุงหมีจะเอาอะไรอีก เรานี่โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาเดี๋ยวนี้เร็วๆลงมาไม่ขึ้นไปลูก
Hmm?
เดี๋ยวจะตีทั้งลุงทั้งหลานเนี่ย ลิซ่าลงมา
What do you think? Ooh, tickle.
เร็วๆ ดื้อจริงๆ ลิซ่าไปไหนอุ้ยไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาเอ้ยไม่เอา พัดลม เดี๋ยวจะล้มให้ ซ่า เอาทั้งลุงทั้งหลาน เล่นกันเข้าไป ต่างคนก็ต่างไม่ยอมนะนั่นน่ะ เอา หยอกกันเข้าไปเดี๋ยวพัดลมก็ล้มอ่ะ เล่นเบาๆหน่อยสิลูก <laughs> ตอนแรกป้าอ้อก็สงสัยนะว่า ทำไมหลานเรามันถึงได้แบบเล่นแรงอะไรขนาดนี้นะคะ โหเอ้ย ที่ไหนได้ จากหลานสาวกลายเป็นหลานชายเฉยเลย <laughs> ขำมากเลยอะ ถ้าใครยังไม่รู้ความลับของลิซ่านะ ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะคะ คลิปที่ พี่อ้อเปิดเผยตัวตนของลิซ่านะ ว่าทำไมจากหลานสาวกลายเป็นหลานชายไปได้ <laughs> ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ เขาชอบเล่นแรงๆอ่ะ ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไม แมวน้อยเราเป็นแมวตัวเมียแต่ทำไมชอบเล่นแรงมาก
I gotta get back to the fan.
ที่แท้ก็